เป็นอบตมาจักปีแล้วครับ
สองสมัยครับ
สองสมัยครับ ได้ที่ผลงาน
บ่เคยมีผลงานเทื่อเลย
เอา ได้อบตย้อนหยังซั่น
พี่น้องข่อยหลาย
มันอาศัยคักอาศัยแน่เนาะ อาศัยพี่น้อง โอ้ กะสิซ้ำกันกับพี่น้องสมาชิกผู้ลงแข่งกันล่ะครับ
เฮ้ย ของข่อยหลายกว่า
หลายกว่าหม่องใด
เอา ซุมลงไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯเลยเนาะ
ไปเกี่ยวหยังกันกับพี่น้องกรุงเทพฯ
เอา ก็โทรเอิ้นเพิ่นลงมากาคะแนนติ
โอ้ย เพิ่นยากเฮ็ดงาน เพิ่นบ่มาดอกครับ
มาโพด
เอิ้นแบบใดเอา
ฮัลโหล ฮัลโหล
โทรเอิ้นพี่น้อง
อาติ
โอ้ อาเล่าอยู่กรุงเทพฯว่าได
เออ พากันขึ้นมา มันเหมิดทุกคนเด้อ แพ้เพิ่นเด้
มันเป็นแต่เลียตน แต่คำว่าอันแพ้เพิ่นเด้นี่
เออ บ่ยากดอก ค่ารถค่ารีส่งดอก
ยอมเสียค่ารถว่าได เพิ่นก็ขึ้นมากาคะแนนเรียบร้อย ได้เป็นอบตแล้ว ขากลับกรุงเทพฯ
เอาแต่มันสิลงไป